ครับผมพันตำรวจเอกอิทธิโชติ
ปานเล็กสกสพเฉลิมเกียรติตัวแทนสพเฉลิมเกียรติครับ ที่ครับ ผู้ช่วยหัวหน้าหมวดทางหลวงน้อง
ด้านการอำนวยความสะดวกและปลอดภัยช่วงเทศกาลเตรียมความพร้อมด้านการอำนวยความสะดวกประกอบการอย่างเก่าแปรสภาพ ร่วมรณรงค์ลดอุบัติเหตุกับจังหวัดซ่อมแซมเข็มทางปากซ่อมหลุมบ่อนะครับ เพื่อเพิ่มความเด่นชัด ตัดหญ้านะครับเพื่อเพิ่มการมองเห็นแล้วก็ทำความสะอาดป้ายห้องได้จัดการประชุมนะครับเตรียมความพร้อม ร่วมกับหน่วยงานก็ได้ปิดให้บริการกับรถฉุกเฉินแล้วนะครับ ให้มีความพร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา นะครับที่กิโลเมตรที่สิบเอ็ดบวกสองร้อย หรือหน้าหมวดทางหลวงแก่งคอยการนะครับทั้งจุดพักรถ ห้องน้ำนะครับแล้วก็จุดบริการน้ำดื่มผ่านมานะครับแขวงก็ได้ก่อสร้างห้องน้ำเพิ่มเติมนะครับเพื่อรองรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ชักโครกเป็นไงแต่แปลกที่คนใช้ห้องน้ำสาธารณะ มันมันนั่งหรือมันฝาผนัง ช่างนู้นไอ้นี่โอ้โห เขียนให้สนุกเลยนะครับไอ้ป้ายเส้นทางเลี่ยงทางลัดเนี่ยมีความสำคัญนะเวลาช่วงรถติดช่วงถนน
รวมเป็นห้าช่องจราจรนะครับ ก็จะมีการเปิดช่องทางพิเศษสองช่องจราจรนะครับรวมวิ่งได้ทั้งหมดแปดช่องจราจร
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเสริมตรงจุดช่องทางพิเศษก็ทำได้ไม่กี่ชั่วโมงแล้วปัญหาเรื่องปูนเรื่องอะไรมาไม่ทันเขาจะพยายามให้เสร็จก่อน หมดนะ เลนหนึ่งคือเลนติดเกาะเนี่ยก็จะประกาศเป็นร้อยยี่สิบแล้วก็จะเป็นหนึ่งเลนที่ช่วยว่า
เจ็ดสองครับ
เจ็ดสิบสองใช่ไหม เป็นเกือกม้าหันหลังชนนั้นเป็นสองตัวใช่ไหมตรงนี้นะครับมีวอลได้เราได้ก็เข้ากระบวนออกแบบแล้ว นะครับออกแบบแล้ว เราจะปิดยูเทิร์นตรงนี้ จะเป็นยูเทิร์นที่อันเดียวที่เราจะปิดนอกนั้นเราจะเป็นสะพาน
ซึ่งปัจจุบันนี้เราทำการปูผิวและปั๊มติดของ ทางเชื่อม ที่จะเข้าทางเบี่ยงแล้วก็ ทางออกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็จะมีบางจุดที่ยังชำรุดอยู่ครับ ในช่วงที่ปูผิวสะพานแล้วก็จะทำการซ่อมแซมให้ ให้คืนสู่สภาพใช้งานได้
ช่วยประชาชนนะนะครับ อ่ะผมอ่ะช่างวงการพูดต่อเป็นโปรเจกต์แล้วนะ อ่ะพี่พี่เห็นรอ
เหลือที่ไม่ปูยางอยู่ประมาณสักเม็ดหนึ่งหรือเม็ดเศษๆนะครับไปมันวิ่งมารถวิ่งมามันจะทำให้ชะลอตัวตรงนี้
หน่วยงานทั้งในส่วนของทางตำรวจค่ะร่วมกับอำเภอแล้วก็โรงพยาบาลในพื้นที่ค่ะในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางถนนในเรื่องของผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
ทางหลวงสระบุรีคือจุดแข็งของเราคือการเปิดช่องทางพิเศษ นะครับการเปิดช่องทางพิเศษในถนน ทางหลวงหมายเลขหนึ่งพหลโยธิน ทางหลวงหมายเลขสอง ถนนมิตรภาพนะครับ เราคิดว่าวันที่ยี่สิบแปด หรืออาจจะแต่วันที่ยี่สิบห้าเลยนะครับเราต้องเตรียมความพร้อมนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ป้ายกลวยยางอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัย คืนพื้นที่การก่อสร้าง ที่อยู่บนถนนพหลโยธินหรือถนนมิตรภาพให้แล้วเสร็จภายวันที่ยี่สิบแปด นะครับแขวงทางหลวงสระบุรีเนี่ย ก็จะ ทำงานเต็มที่คงไม่ใช่เจ็ดวันอันตรายอาจจะเป็นสิบวันอันตรายนะครับพื้นที่เราเนี่ยบางบางครั้งเนี่ย ไม่ใช่ต้องเจ็ดอันวันอันตรายเลยถ้าหยุดเทศกาลสามวันเนี่ยเราก็มีการเตรียมความพร้อมทุกครั้ง โดยเฉพาะขากลับวันอาทิตย์อะไรต่างๆเนี่ย ทุกอาทิตย์เนี่ยฮะทาง ประสานงานกับแขวงนครราชสีมาสอง นะฮะแล้วก็แขวงสระบุรีเนี่ยต้องทำการมีส่วนร่วมในการเปิดช่องทางพิเศษ หนึ่งช่องจราจร ตั้งแต่กม ยี่สิบสี่ฮะยี่สิบสี่ถนนที่ภาพไปถึงกมสามสิบเจ็ดของกลางดงครับ กรมทางหลวง ก็จะอำนวยความสะดวก ช่วงเทศกาลให้ดีที่สุดครับ